สวัสดีครับวันนี้อาสาปลูกป่าครับ บ้านนางคำนะครับ ซับไพวัน อำเภอเอราวัณจังหวัดเลยครับ
ข้าวธรรมดา
ยอดแสบคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel
บ่ยาวหอดเตียนบ่มันปลูกแล้วหรอเนี่ย
ปลูกข้อล่างนานี่ ปลูกข้อล่างนานี่
ป่าป่าเฉลิมเกียรติป่าปลูกป่าอะไรพี่บอก
ป่าปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติวันปิยะอะไรนี่
อ๋อครับ พี่ รู้ไหมว่าโครงการอะไรครับ
ปลูกป่า
ปลูกป่าอะไรครับ
ปลูกป่าบ้านนาคำครับ
บ้านนางคำเนาะตรงนี้บ้านนางคำ
ครับตำบลทับไพวัน อำเภอเอราวัณ
จังหวัดเลยเนาะครับ โอ้
ต้นมันจะเอาว่างพี่ป่ะครับกับกับมันใหญ่ไหม
ฮะ ลักษณะนี้มันถึงมาจากไหน
เออ
มันก็ตั้งตรงนี้ครับ
ตรงแล้วตรงว่าพี่หนทางพี่เลย
เออเพราะว่าต้องเอาจองห่างมันลงดินเนี่ย
เอ่อจังได๋ล่ะเนี่ย ผมก็บ่รู้กันแต่ว่าเขาจะบอกให้ปลูกสิ
<laughs>
เพราะผมมีสวนข้าวนะ
ถึงแล้วถึงแล้วครับหันหันทางทิศตะวันออกอะถึงแล้ว
มันสิ
ครับถึงแล้วถึงแล้ว
จังได๋ผมก็บ่รู้กัน
ครับจัดรถพี่ เป็นโครงการนะครับเฉลิมพระเกียรติเนาะปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็อยู่บ้านนางคำครับตรงนี้ นะครับบ้านนางคำ นี่ครับโอ้มาเยอะครับมาเยอะเหมือนกันนะครับ เป็น คุณแม่ทุกครับโครงการอะไรนะครับ บอกผมหน่อย
โครงการจิตอาสาปลูกป่า
จิตอาสาปลูกป่า
ไม่ยังไงนี่เร็วๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หาก่อนนะ เป็นการปลูกป่า อึบจ้าปลูกป่าปลูกป่าปลูกป่านี่ จิตอาสา เราทำความดีด้วยใจด้วยหัวใจ
อืม
จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
โอ้ครับผม ครับครับ
ของของพ่อหลวง
เดี๋ยวครับ พาลงไปดูป้ายนะครับ ป้ายโครงการเนาะ ตอนนี้ก็ น่ากำลังจะถ่ายรูปเนาะ เดี๋ยวไปดูป้ายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แน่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  ท่านผู้ใหญ่ พี่เพชรเห็นบ่เนี่ยโอ้ยเราก็ใส่หมวกอยู่ดอกเว้ย
สีเหลืองคือกันหมดเนาะ ผู้ใหญ่จะไปใส่สีเหลืองไหมทีหลังอ่ะ เดี๋ยวให้เรียกหาเอาป้ายก่อน เรียนเข้ามาเร็วที่จะว่าให้กลับเร็วสักเร็วเร็วสัก
โอ้ย ดูแลเลย ใครปลูกของผมมาดูแลเลย
ปอปูปอเพิ่งมาไง
ใครใครปลูกมาดูแลเลย
ครับเป็นโครงการจิตอาสานะครับ เราทำความดีนะครับ ด้วยใจครับจากป้ายนะครับผม ก็วันนี้มีทั้งนายอำเภอนะครับ เอราวัณครับมาทั้งผู้นำหลายๆหมู่บ้านครับ มาที่นี่นะครับ แล้วก็ทั้งสน.เอราวัณนะครับ คนเมืองหนาวมาไม่ทันครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผม ป้ามามาตั้งแต่กี่โมงครับป้ามาตั้งแต่กี่โมง
นะครับ
โทษครับมาตั้งแต่กี่โมงครับมาถึงตรงนี้
มา
มาสองโมงครับ
สองโมงกว่าครับ
บ่ครับ
มาสอง
<laughs> อันนี้คือของอย่างครับชลบหมู่บ้านบ่
ครับ
ชลบหมู่บ้านครับ
ครับผม
ชลบหมู่บ้านมา ไอ โครงการจิตอาสา
โอ้
ป่า
ครับ
ระหว่าง หมู่สาม
หมู่สามอันนี้เขาเอิ้นภูอย่างครับนี่ภู มีซื้อบ่สถานที่ตรงนี้
อันนี้ก็ ผู้สวรรค์ครับ
ครับครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับป่าที่ปลูกไปนะครับเนาะ นี่เลยครับ ครับ ตรงนี้จะอยู่ตรงที่ หมู่บ้านนาอังคำครับหมู่บ้านนาอังคำ แล้วก็ เขาเรียกว่าจงช่วงของตำบลซับไพวันเนาะครับ มีเขตป่า อยู่ที่นี่ครับ เขตป่า เขาจะปลูกนี่ครับมันก็จะมีโครงสร้างป่าเหลืออยู่นะครับ แต่อีกฝั่งนี้จะเป็นป่ายางนะครับสวนยางนะครับ <laughs> นี่ครับ มันก็อยู่มุมป่ายางครับ
ใช่ใช่ผู้ติดท้ายรายการนั่นน่ะใช่เพิ่นเนาะ
กดเลยครับกดเลย <laughs> ครับไอ้พี่ไทยแล้วกันแล้ววันนี้ครับ
เอาผู้ติดท้ายรายการนะ
ไปไปเบิร์ดแล้ว
ปิดท้ายรายการ
ครับ ผู้ใหญ่กลับบ้านเบิร์ดแล้ว
จบไปเกียร์ท้ายรายการท้ายรายการ โอ้ลงแล้ว งามเด้อ ได้กินได้งามเด้อหลาย
ครับปลูกแล้วไหมครับ ต้นไทรครับต้นไทร
สุดท้ายตัวสุดท้าย
ปลูกป่าครับ ภูอะไรนะเขาเรียกภูสวรรค์ป่ะครับ
ผู้หยังล่ะเขาเอิ้นนี่ยาย
ผู้หยัง
ไม่รู้
ผู้หยังล่ะเขาเอิ้นนี่ นั่นมันอัน
โอเคครับผม
วัดว่าอันวัดหลวงอ่อนอ่อนที่หลวงก็อยู่ล่ะ
ก็ประมาณนี้ครับตอนนี้ก็ข้างในเขาก็ปลูกออกมาแล้วนะครับ
วัดที่หลวงคือจักว่าเอิ้นอยู่ว่า
นี่ครับ นี่เลย นี่ครับเขตนี้นะครับเขตหมู่บ้านนี้เลยนะครับ
บ้านนาอ่างคำ บ้านนาอ่างคำกับลุงแดง
มันมีป่าอยู่ข้ามองป่าเขาลงไปเห็นบ่
มันคือบ่แม่นอยู่ค่ะและ
ครับก็เป็นป่าสงวนนะครับที่ยังเหลืออยู่ในฝั่งของบ้านนางคำนะครับเนาะปกติแถวนี้จะเป็นสวนยางหมดแล้วนะครับ ก็ยังดีที่ยังมีป่าสงวนที่เขา ก็น่าจะอนุรักษ์ไว้นะครับเป็นโครงการจิตอาสาเนาะ ครับร่วมกันทำดี ครับปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะครับบอกว่าอย่างนี้นะครับในโครงการเนาะ ก็มีทั้ง ปลัดอบตนะครับในอำเภอ นะครับ